สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเล่นเกม
Roblox
เย้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเล่น map ตามล่าหาหมีนั่นเองค่ะทุกคน เป็นหมีที่ถูกกลายพันธุ์มีหน้าตาที่แบบค่อนข้างที่จะอัปลักษณ์นิดนึงนะคะทุกคน ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าใน map นี้เนี่ยมีหมีประหลาดประหลาดแบบไหนที่รอให้เราดูอยู่บ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปกันเลย
ยาฮู
ไป
ไปเลย ไปสิไปฉาย
ไปที่ไฟฉาย
ไหนพี่มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนตอนนี้คือมืดมาก
โอ้ยกะมันแบบมันมืดอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะตรงเนี้ย
มี
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
มันเป็นที่ซื้อของไหม
ลองดูไหม มันเป็นภาพทุกคน เฮ้ย มันเป็นภาพ
มามาแล้วเฮ้ยมันเป็นภาพ
อันนี้เหมือนเป็นภาพแบบสยองขวัญนะทุกคน เดี๋ยว เออเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะนี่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 
นี่มาซื้อของก่อนไหม
เนี่ย แก้ปัญหาความลึกลับของแก้ปัญหา แก้ปัญหาอะไรก่อน
พี่หนูเดินเร็วได้แล้ว
โอเคไปทุกคน
พี่ก็กดตรงนี้ถึงจะเดินเร็วได้เหมือนหนอกอันนี้
ก็ตรงนะ
นี่ตรงนี้
นี่ อ๋อ แล้วน้องจะเล่นทำไมเนี่ย
แล้วก็กด มันจะได้วิ่งเร็วไปกันพี่
ไม่เกี่ยวเลย เอาไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาหมีหรือว่ารูปภาพต่างๆนั่นเอง ไปกันเลยยูไปด้านไหนก่อนดี ด้านซ้ายก่อนไหม
ด้านซ้ายก่อนได้
โอเคไปมาเดี๋ยว ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันว่าด้านในเนี้ยมีอะไร คุณคือโคตรมืดอะ
นี่กดทีวี
เออรู้แล้วไม่มี
มีไหม เอ้าก็น้องมุกเลยไม่ซื้อนั่น
อุ้ยทุกคนทางอย่างมืด
พี่ไม่รอเลย
คนดูด้านหน้าดิคนคือแบบมันโคตรมืดอะทุกคนดูดิ คืออุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นสีเขียวๆนั่นไหม
เห็น
ไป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 มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคือกดวิ่งเหมือนเดิม
เย้ละ
เย่ได้วิ่งแล้ว
ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเร็วเร็วขึ้นนะ
ใช่
ทุกคน
นี่ไง
เฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นสีแดงๆตรงนู้นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยที่ชี้อยู่อ่ะ
ไหนอ๋อ
เนี่ยน่ะ ตรงนั้นอ่ะ
นี่อ๋อ
เออ มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่ามันคืออะไร
ใช่
Okay.
คือตอนนี้น้องฟาเรียกับลุนาส่องไฟให้หน่อย ทุกคนคือตอนนี้คือมันมืดมากๆนี่ทุกคนดูดิ
มาเร็ว หนูกลัว
เฮ้ยมาเหอะเดินมาเดินมาไม่ตายหรอก
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเป็นแบบแสงไฟไหมเออทุกคนเป็นแบบแสงไฟแท่นไฟนะคะ
อุ้ยกลัวมากสีแดงๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคนฟังเสียงสิ
เวลาเราเดินอะ
ไม่ไม่เนี่ย เสียงโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ เออพี่ฟินว่าเดี๋ยวเราไปหาทาง
ทางอะไรดีพี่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 
เออไปหาทางเดินอะไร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 
เมื่อกี้หนูเห็นอะไรอยู่ตรงนี้
อะไร อะไร
ผ้าสีแดงๆนั่นน่ะเห็นไหม
พี่ว่าเรากลับที่เดิมก่อนไม่กลัวมากค่ะทุกคน <laughs> ยังไม่อะไรก็กลัวซะแล้วโอ้ยงง
ไม่เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
อุ้ยจำทางไม่ได้ โอ้ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้ ที่หนูเดินไปอยู่ทักตามมาเลยหนูรู้
คนอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพะเนี่ย นั่นน่ะด้านหน้า
ไม่บ้านบ้านบ้านพี่ไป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 
มันคืออะไรอ่ะ
กดกดกดริงโจ้ไว้ที่ไหนอ๋อ
อะไร เฮ้ยหมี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  หมี
มี พี่พี่ไปหลบกับหนูก่อนพี่
เออ ไปดูไหมอยากดูอ่ะ
พี่หนู
เฮ้ยแต่ว่าเราเดินช้ามากเลยอ่ะ
นี่ไงกลับมาที่เดิมแล้ว
อ๋อเหรอเฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นหมีด้วยนี่ไง
เฮ้ยยังไง
มัน เฮ้ยเมื่อกี้มัน มันมีไฟแลบแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
จริงมันมีไฟแดงแล้วก็มันหาย
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่
เฮ้ยพี่ตาย
อะไรเฮ้ยทุกคนตอนนี้คือน้องฟาเรียตาย
ที่เดิม
ทุกคนนั่นหมี ทุกคนคือตอนนี้นะคะคือเราเจอหมี
พี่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 อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ด้านนอก รอด้วยเปิดสิเปิด
พี่มาเร็วเร็ว
เปิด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 เร็วเร็วเร็วโอเคโอเค
เข้ามายัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Okay.
เดี๋ยวจะบอกว่าน่ากลัวมากแบบ
โอ้ย
คือเอิงเออเอิงเอิงโซเออนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยพี่ตรงเนี้ย มันเป็น
ทุกคนนี่ทุกคนมาดูหมีก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นหมีที่น่าอัปลักษณ์กันเฮ้ยทุกคนอันนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องทดลอง
กล้อง กล้องกล้องมันคือกล้อง มาดูเร็ว
กล้อง กล้องอะไรอ่ะ
มาดูสิ
กล้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาดูเร็ว
ไหนทางไหนพี่เดี๋ยวหนู
นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
จะมาเอาอันนี้ก่อน
เอ๊ะ นี่ไง
ไหนอะ
อันนี้จะเป็นเหมือน
ไหนตรงไหนพี่
เป็นกล้องอ่ะ
นี่
อันนี้น่าจะเป็นกล้องในบริเวณด้านในนะคะส่วนนี้ก็คือกล้องด้านนอกโอ้ทุกคนดูบรรยากาศสิ
โอ้
บรรยากาศน่ากลัวมาก
น่ากลัว
โอเคนั่นนะเราเห็นน้องฟาเดียแล้วโอเคทุกคนไปกันเถอะ
Okay.
โอเคตอนนี้นะคะเราก็จะต้องรีบไปแบบ
เป็นเร็ว
ตอนนี้เราต้องรีบไปหาของเพื่อที่จะได้แบบ เฮ้ยทุกคนเราดูร้านค้าไหมตอนนี้เรามีตังค์อยู่
ไหนอะร้านค้าพี่ร้านค้าอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โห โอ้โห
ร้านค้
ใช้ Robux นะคะทุกคน
อ๋อก็หนูเอาที่วิ่งนั่นไง
ทุกคน
อุ้ยพี่พี่พี่มีมี
เอ่อ อุ้ยหมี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 
หลบก่อน
ไปเหอะเฮ้ยทุกคนเห็นปะหมีอ้า ทุกคน หมีซ้อน ทุกคนหมีมันหมีมันซ้อนกันสองตัวทุกคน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  แต่หน้าตามันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวนะแต่เออ ไม่รู้อะค่ะทุกคนตอนนี้เราต้องรีบหลบก่อน
ว่า
ไฟฉายซื้อดิสามสิบบาท
จริงเหรอ
อ่าสามสิบบาท
โอ้
คือตอนนี้คือแบบ
แม่อี
คือทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่แบบเราไม่สามารถไปไหนได้ตอนนี้เดี๋ยวเราซื้อของ
พี่หนูมีตังค์
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอืมซื้อของกันก่อนเนาะอ่าดูซิว่ามีอะไรบ้าง ก็มีพวกไฟฉายโซดาแล้วก็อะไรไม่รู้เดี๋ยวพี่เฟย์กับน้องฟาเรียนะคะจะไปเก็บตังค์แล้วก็จะ ไปลองเนี่ยซื้อไอ้ตัวเนี้ยทุกคนเนี่ยซื้อตัวนี้ซึ่งมันใช้เงินทั้งหมดสี่ร้อยบาทตอนนี้พวกเรามีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทไปดูกันดีกว่าว่าพวกเราจะสามารถหาตังค์ได้เยอะขนาดนั้นหรือเปล่า
สาม พี่อยู่ไหน
Okay.
ทำไมพี่ โซดีพี่พี่พี่ ก็อยู่นั่นเหรอ ก็อยู่ที่พี่ใช่ไหมเนี่ย
ว้ายหมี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  โอเคน้องฟาเรียพร้อมหรือยัง
รอบแล้ว
อ๋อใช่ทุกคนพี่ฟีนลืมพี่ฟีนจะซื้อไฟสามสิบบาท
Okay.
โอเคซื้อเลย เรียบร้อยถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ไปลุยกันเล
เราไปกันเลย
ย พี่อะไรอ่ะ
ไฟเฮ้ยหมีกลัวเหรอหรือว่ายังไงเอ่ยทำไมหมีถึงแบบไม่ไม่
อุ้ยกล้ามันหัว
เฮ้ยทุกคน อ้าวทุกคนตอนนี้น้องฟาเรียโดนกัด โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้นะคะเมื่อเราตายเราก็ต้องซื้อไฟใหม่โอ้ยเป็นอะไรที่แบบพี่ฟีจะซื้อไฟฉายแล้วน้องฟาเรียก็ซื้อโซดามัน พี่ฟินไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรอะโอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะต้องไปรีบออกเดินทางแล้วระหว่างนี้ทุกคนดูความน่ารักของหมีสินี่น่ารักจริงๆโอ้น่ารักเกินแต่ดูตอนที่มันฆ่าเราสิเฮ้ยแค่คิดก็สยอง ไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตามล่าดูกันดีกว่าไปกันเลย
พี่ไม่รอ พี่พี่เปิดไฟเลย
เปิดไฟเลยเนาะ
อ๋อ
โอเค
โอเค
โซเดียมอะไร
เติมพลัง
อุ้ยทุกคนเห็นหมีไหมน่ารัก ระวังระวังหมีระวังหมี
มีมีมีพี่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหน
อยู่นี่ โอเคตอนนี้เรามีตังเก้าสิบบาทเฮ้ยทุกคนเห็นสะพานนั้นไหม
ไม่ทันเห็นอะไรเลยเรามี
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่โอ้ไม่
หมีมันมาข้างหลังหนูอ่ะพี่พี่ไม่บอกอ่ะ
โอ้ไม่โอ้โอ้ไม่โอ้ โอ้
พี่อยู่ไหน
ไม่ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พี่พินขออนุญาตซื้อไฟอีกรอบคือซื้อไปสามรอบแล้วตอนนี้ไฟอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่ต้องซื้อเนี่ย
จริง
พี่อยู่ไหน
ทุกคนนี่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 ปีนบันไดมาเร็วปีนบันได
พี่อยู่ไหน
ทุกคนตอนนี้นะคะเราต้องรีบปีนบันไดแล้วเพราะว่าเราต้องหลบหนีหมีเพื่อที่พวกเราจะได้มีชีวิต
โอ้ย
รอดต่อไป
เอ้ยเจอแล้วเจอเจอนี่แล้วเจอแล้ว ทางก็อยู่ตรงนี้
เฮ้ยทุกคนตอนนี้มืดแล้ว
ทางไหน
มาด่ะ โอเคทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่า
อุ้ยอุ้ยหมีขึ้นมาแล้ว
ไหนไหนไหน เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว โอ
เอ้า
้ เจอกล่องสมบัติแล้วกล่องสมบัติ
เอ้าอยู่ไหนอ่ะ ก็หนูไม่ได้ก็หนูไม่ได้โยนนะอยู่ไหนอ่ะ
ก็นออกไปก่อนไงโอเคนะคะทุกคนแปดแปดเดี๋ยวพวกเราอ้าวเมื่อกี้เห็นอ่าโอเคตอนนี้นะคะเราอยู่บนจุดสูงสุดที่พวกเรานะคะจะสามารถหลบหมีได้ อีกไม่นานเนี่ย หมีเนี่ยมันก็จะกลายพันธุ์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และกลายเป็นหมีที่น่ากลัว
พี่เพิ่งมาหา โอ๊ย
โอเคค่ะทุกคนไปถ้าทุกคน โอเคเอ้ยอันนี้คือใครโอ้เขาซื้อที่ตัวจับหมีมาด้วย
เฮ้ยก็มีไฟฉายด้วยเหรอ
อย่าไฟฉาย
ไหนอะที่ตัวจับหมี
จริงๆไฟฉายมันมีให้อยู่ไฟฉายของมันเองอะประมาณสามสิบบาทเองแต่ไอ้สามสิบบาทไฟฉายจากตัวมันเนี้ยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะแต่ว่า
พี่รอด้วยได้ไหม
เฮ้ยทุกคนหมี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 เห็นไหม นั่นอะ
เดินกันมา
ใช่ค่ะตอนนี้คือพวกเราต้องรีบหารูปภาพให้เจอเพื่อที่จะได้เอาไป
อุ้ยพี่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 
ประมวลดูว่า
ตรงนั้นมันตก
หมีเนี่ยมัน
ระวังตกนะมัน
ถ้าตรงนั้นมันตก
กิน
ตกมันตก
ว่าหมีเนี่ยมันกินอะไรเข้าไปทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ทุกคนแต่ว่าด้านล่างมันมีหมีอ่ะ
คนนู้นเดินอยู่นู่นคนนู้นเดิน ไอ้คนนั้นเดินเดินเดิน
เฮ้ย
เออตกไปแล้วน้องคนตกไปแล้ว
ข้างล่างคือสูงมาก
หนู ไม่อยากกระโดดเลยตอนนี้คือใจหนูเป็นแรง
โอเค
พี่อย่าลง
เดี๋ยว เราลงกันดีกว่า
พี่อย่าลง
ลงไปเหอะ
เขาลุกขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปหาของไงฟ้า
พี่อย่าลง
ลุกขึ้นมาอีกแล้วดูดิ
ว้าว ไม่ไม่ไม่อ่าคือมันสามารถขึ้นได้ตลอดไปค่ะ
อ๋อได้
อุ้ยพี่พี่อยู่ตรงไหน
yes เอา เอาอ้าว
เห็นไหมแต่อยู่หมีก็มาไม่เชื่อหนู
ไม่เป็นไร
น้องไปเดินตามน้องไปเดินนะ
หนูไม่ไป
น้องไปเดินจะรออยู่ข้างล่างเหรอ
หนูจะรออยู่
จะอยู่ข้างบนเหรอ
น้องมันต้องไปหารูปจ้า
แต่พี่ไม่รอเลยอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปหารูปเนี่ย
อันนั้นมึกอันนั้นอะไรหนูนะ
อันไหนเดี๋ยวทุกคน เราลองเข้าไปหาในนี้ไหมเผื่อว่ามันจะมีอ่ะ
ไปตามน้องไปเลยไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
หมีมาแล้วหมีมา
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
กดเลยน้องไปเรียกกดเลย
พวกมันหิวโหยเหรอ คือมันก็กินไปเยอะแล้วนะมันจะหิวอะไรอีกงง
จอดลงมองหนูอยู่ข้างบนเลย น้องมองหนู
น้องไปเรียนนู่น
นี่หนูส่องไฟให้ไหม
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบนอ๋อนู่นไปทำอะไรอยู่ข้างบนน้องไป
<laughs>
หนูกลัวหมีอ่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวนี่พวกเราไงต้องมาพิชิตหมีให้ได้
ลงมาเลยน้องไปเรียนลงมาเลย
นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงเนี้ยเหมือนว่ามันจะเป็นแบบสนามบินอะไรแบบเนี้ยด้านนู้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะไปสนามบินกันโอเคไหมเนาะ
Okay.
โอเคไปกันเลย เราไป ด้านนี้ไหม
โอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะ
นั่นคนนั้นทำไมเดินถอยหลังคนนั้นทำไมเดิน
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนี้
เดินมาครับ
ด้านหน้าที่เต็มไปด้วยป่าอันเปลี่ยว
เพราะว่าทุกคนยืนอยู่อยู่ยืนอยู่กับที่แถวนั้นไม่มีใครเดินเนี่ยทีนี้พอเราเดินมาเพื่อนเพื่อนก็จะเดินตามกันมาไง
เพื่ออะไร
เราเดินหากันเห็นไหมเพื่อนมาตามกันไหนไหมทุกคนพอเห็นเริ่มเริ่มเดินมาเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไปไหนเขาก็เลยเดินตาม
เฮ้ยทุกคนเห็นแสงไฟไหม
เห็นเห็น
อ่านั่นมีบ้านมีบ้าน
อ๋อมีบ้าน
เฮ้ยมีบ้านหลังนึงเข้าไปในบ้านดีกว่า เราไปดูว่าเจอยายสาหรือเปล่าดูไปดูไปไปไปน้องพ่อเดี๋ยวไป
เกี่ยวอะไรกับยายสาก็
ไม่รู้มีการมั่วๆว่าอ้าวมีมีมี อ้าวน้องพ่อเดี๋ยววิ่งกลับมาน้องพ่อเดี๋ยว ตามตามมาแล้ววิ่งวิ่งตามมาวิ่ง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 กลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว วิ่งวิ่งมาวิ่งมาน้องพ่อเดี๋ยวอยู่ในบ้านเหรอ
ช่วยด้วย
โดดเล่นนะพี่พี่จะกระโดดเล่นนะฮัน
มันตามพี่พี
วิ่งวิ่งนะ
โอเคป๊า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 อ่านให้หน่อยป๊าป๊า
ต้องกดแล้วต้องกดแล้ว มันสายไปเกินไปแล้ว
สายเกินไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยป๊าป๊าอ่านให้หน่อย
แสดงว่า
ก็จริงเหรอมันอ่านไม่ได้
มันสายเกินไปแล้วที่จะแก้ไข
แล้วว่ามันสายเกินไปแล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
นอน ผมก็ไปดูในบ้าน
ป๊าป๊าพี่นะ
ในบ้านนู้นในบ้าน
ไม่
เดี๋ยวพี่เข้าไปนะ
ไม่ค่ะ
ในข้าบ้านนี้บ้านน้องแน่
กำลังอยู่บ้านล่างที่ไฟสีม่วง
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวพี่พีจะต้องไปหาไฟสีม่วงนะคะหรือว่าคำใบ้ปริศนาที่อาจจะทำให้เราเนี่ย
ไปสีม่วงอยู่ในน้องมัน
เดี๋ยวหนูเก็บแล้วนะ นี่ ได้สามอันแล้ว
อ๋อน้องพอเดได้สามรูปแล้ว ค้นหาความคืบหน้าน้องพอเดได้สามรูปภาพแล้วน้องพอเดได้เยอะแล้ว
เฮ้ยมันมีถ้ำด้วย
พี่ทำพี่อย่าเพิ่งลง
ใช่ใช่ใช่
พี่อย่าเพิ่ง
พี่ปีนไปรอน้องพอ
โอเค
ลง
เดก่อนไป
เดี๋ยวพี่ฟินไปหาน้องฟาเดียก่อนนะคะโอเคไปกันเลย
ไปรับน้องก่อนไปรับน้อง
ไปหลังจากที่พี่ฟินพาน้องฟาเดียมาแล้วเดี๋ยวพวกเราจะพาไปลงถ้ำวู้ เย้ไปตอนนี้คือพวกเราจะต้องรีบไปเลยนะคะ
ยูฮูยูฮู
น้องฟาเดียมีตังค์เยอะมากเลย
ไม่แค่เก้าสิบเก้าเองพี่มี ร้อยแปดสิบ เฮ้ยมีมี
น้องพอเดมีมีมีวิ่งมาด้วยวิ่งมาด้วยมีมีอยู่ข้างหลังหนูมีมียืนอยู่กับที่พี่กดได้ขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ น้องก็ไม่มีไฟฉาย
มี
นั่นมีเหรอ
ก็รู้หนูปวดหอย
โอเคน้องมาเร็วน้องไปไหนล่ะ
น้องมีเข้าบ้านใจลาวน้อง
อืม
เออ
แล้วก็เอาไปข้างนอกแล้วน้องมีเข้าบ้านใจลาว
เอา
หมีนะ
น้องอยู่ข้างหลังน้องอยู่ข้างหลังก้าน้องอยู่ข้างหลังก้า
อยู่ข้างหลังนะน้องฟาเดย์อยู่ข้างหลังเอาไว้
เราจับก้าน้องไม่ต้องมีก็ได้ได้เร็วเสือได้ลาวน้อง
ก็ซื้อไฟ
โอ้ยซื้อไฟแล้ว
ไฟแม่เพราะเราไปขี่เราแล้ว
โอเคโอเคตอนนี้หมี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 
มี
วิ่ง
โอ้ยหนูหาย
มันวิ่งไม่ได้หรอไอ้ตัวละตัวมันวิ่งได้
เราปิดได้แค่นี้ ไม่
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าว
ไม่รอนะผมมารับ
โอเคค่ะทุกคนคือเอ่อ อี พี นี้คือแบบว่าเราต้องไปศึกษามาก่อนถึงมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเราจะต้องไปศึกษามาก่อนว่าแบบหมีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกทีหนึ่งนะคะและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าพวกเรามาเนี่ยพวกเราจะลงเหมืองหรือลงถ้ำนั่นเองเพื่อที่พวกเราจะได้ไปพิสูจน์ว่าในเหมืองหรือในถ้ำนั้นอ่ะมีอะไรหรือเปล่าทำไม
Okay.
ตรงนั้นอ่ะอาจจะเป็นจุดเกิดของเจ้าหมีก็ได้นะทุกคน เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายยูฮู ยูฮู